สวัสดีค่ะ พบกับ Request Room อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะเราจะมาคุยถึงเรื่องกับดักเวลากัน หรือว่ากับดักการบริหารเวลากันนะคะ มันเป็นยังไงกับดักการบริหารเวลานะคะ อาจจะเสียงก้องๆนิดนึงนะคะ พอดีว่ากำลังแต่งตัวจะเตรียมไปทำงานนะคะ แต่ว่านะคะยังอยู่ในบรรยากาศห้องนอนนะคะ ยังไม่ได้ไปไหนนะคะ ยังอยู่กับทุกคนอยู่นะคะ ก็เดี๋ยวจะไปทำงานแล้วนะคะ แต่ขอวิดีโอแป๊บหนึ่งนะคะ จะได้คุยกับทุกคนนะคะ ให้หายคิดถึงเนาะ เรามาพูดถึงเรื่องกับดักการบริหารเวลากันนะคะ ปุ๋มเชื่อว่าทุกคนนะคะ แม้กระทั่งปุ๋มเองนะคะ เคยบ่นเรื่องเวลากันนะคะ เรื่องทำไมนะคะ เวลาในวันหนึ่งๆของเราไม่พอนะคะ ทำไมเราถึงทำงานไม่ทันนะคะ งานเยอะงานยุ่งนะคะ บ่นเรื่องงานกันจังเลย ทำงานไม่ทันสักทีนะคะ แล้วทำไมนะคะ เราถึงต้องบ่นแบบนั้น คำบ่นพวกนี้นะคะ มักจะได้ยินนะคะจากปากของ ใครหลายๆคนนะคะ หรือว่าจากปากของเราเอง หรือจากปากของเพื่อน จากปากคนที่เรารู้จักนะคะ หรือว่าแม้กระทั่งนะคะ จากปากผู้บริหารระดับต่างๆนะคะ แม่บ้านนะคะยังเคยบ่นนะคะ นักเรียนตัวเล็กๆนะคะ เขาก็ยังบ่นว่าเขาทำงานไม่ทันหรือว่าส่งการบ้านไม่ทันนะคะ แม้กระทั่งนะคะ YouTube Junior หรือว่า YouTube เบี้ยเหมือนพวกเรานะคะ ก็ยังต้องการเวลาเพิ่ม อยากจะมีสักประมาณ8มือนะคะ อยากจะมี8มือเหมือนปลาหมึกนะคะ หรือว่าอยากจะเป็นทศกัณฐ์นะคะ จะได้มีหลายๆมือนะคะ จะได้เข้าไปดูเพื่อนๆได้ครบทุกคนนะคะ บริหารเวลาค่ะคุณคะเรานะคะทำการบริหารเวลาหรือว่าเรานะคะ ตกอยู่ในกับดักของการบริหารเวลาของเราเองนะคะ ที่ปุ๋มพูดเรื่องนี้นะคะ คืออยากจะให้ทุกคนนะคะ แบ่งเวลาให้เป็น ปุ๋มเป็นคนหนึ่งนะคะ ที่แบ่งเวลาไม่ค่อยจะถูกสักเท่าไหร่ ทำให้ปุ๋มนะคะทำงานไม่ทันเช่นกันนะคะ หรือว่า ไปหาเพื่อนๆทุกคนไม่ทันเหมือนกัน ปุ๋มก็เลยมานั่งถามตัวเองนะคะ หรือว่านั่งคิดกับตัวเอง คิดถึงเรื่องคำถามนะคะ ทำยังไงดี ปุ๋มถึงจะประสบความสำเร็จนะคะ หรือว่าทำยังไงดีเราจะบริหารเวลาของเรานะคะ ให้มีประสิทธิภาพและก็มีประสิทธิผล ลองหันไปมองคนอื่นๆนะคะ เขามีเวลาเท่ากับเรา แต่ทำไมนะคะ เขาสามารถที่จะทำงานต่างๆ ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดี แต่มองเรานะคะ ทำงานไม่ทันนะคะเป็นเพราะอะไร ทีนี้นะคะมันก็ทำให้เกิดคำถามขึ้นในใจสาเหตุที่สำคัญมันคืออะไรกันแน่นะคะก็เลยมานั่งคิดนะคะว่าเอ๊ะ มันต้องมีแหละ สิ่งที่ทำให้เรานะคะคิดว่า เวลาในวันหนึ่งๆของเราไม่พอเนี่ยคืออะไรภายใน 24 ชั่วโมงนี้นะคะทุกคนนะคะมีงานทำนะคะมีสิ่งต่างๆที่จะต้องทำนะคะไหนจะดูแลครอบครัวดูแลสุขภาพตัวเองนะคะหรือว่ามีการเรียนรู้เพื่อที่จะพัฒนาตัวเองหรือว่าอื่นๆนะคะที่ทำให้เรานะคะเสียเวลาไปภายใน 24 ชั่วโมงที่เราจะต้องบริหารเวลาของเราให้ได้แล้วก็บริหารเวลาของเราให้ดีเพื่อให้เรานะคะประสบความสำเร็จตามที่เราต้องการนะคะทีนี้นะคะไอ้เรื่องกับดักเวลาที่ผมพูดเนี่ยนะคะมันมีอยู่ประมาณ5อย่างนะคะซึ่งเรานะไม่เคยคิดเลยนะคะว่าไอ้เรื่องเล็กๆน้อยๆเนี่ยมันจะทำให้เราเสียเวลากับมันไปเยอะเลยนะคะดังนั้นนะคะเราจะต้องรู้จักนะคะบริหารเวลาให้เป็นนะคะข้อแรกเลยนะคะนั่นก็คือเราเริ่มต้นวันนะคะด้วยการที่เราไม่ได้วางแผนไว้ล่วงหน้านะคะมันเลยทำให้เรานะคะเสียเวลากับตรงนี้ไปนะคะเพราะอะไรนะคะเมื่อเรานะคะไม่ได้วางแผนอะไรไว้ก่อนล่วงหน้าเนี่ยพอเราไปถึงหน้างานหรือว่าไปถึงที่ทำงานนะคะ เราก็อาจจะลืมโน่นลืมนั่นลืมนี่นะคะทำงานไม่ทันนะคะหรือว่านะคะเราอาจจะถูกเพื่อนของเรานะคะขโมยเวลาของเราไปเพราะว่าเรานะคะไม่ได้มีการบริหารเวลาของเราให้ดีสิ่งที่เราควรจะทำเราก็ไม่ได้ทำนะคะสิ่งที่เราควรจะดูเราก็ไม่ได้ดูกลายเป็นว่าคนอื่นนะคะขโมยเวลาของเราไปแล้วเพราะว่าเขามีการวางแผนไว้ล่วงหน้าแต่เราไม่ได้ทำนะคะดังนั้นเราเลยถูกติดกับดักเวลาตรงนี้ เมื่อเรานะคะบริหารเวลาไม่เป็นนะคะสิ่งที่เราจะประสบคืออะไรสิ่งที่เราจะประสบก็คือเราจะต้องทำงานหนักขึ้นนะคะแล้วก็ทำงานมากขึ้นนะคะโดยที่สิ่งที่เราควรจะทำเราก็ไม่ได้ทำก็เลยโดนคนอื่นบริหารเวลาของเราหรือว่าขโมยเวลาของเราไปเราเลยทำงานของเราไม่เสร็จนะคะนี่แหละคือกับดักเวลาอย่างหนึ่งถ้าเรานะคะอยากบริหารเวลาให้เป็นควรจะมีการวางแผนไว้ล่วงหน้านะคะนี่คือสิ่งที่ผมประสบพบเจอมาเลยนะคะเจอกับตัวตรงๆนะคะข้อแรกพิสูจน์แล้วนะคะว่าใช่เลยนะคะถ้าวันไหนที่เราไม่ได้มีการวางแผนล่วงหน้า แน่นอนว่าวันนั้นนะคะ งานเราอาจจะฉุกละหุกหรือว่างานเราอาจจะไม่ได้สำเร็จรุ่ร่วงไปด้วยดี มาต่อข้อที่2เลยนะคะ ข้อที่2เขาบอกว่านะคะ เราไม่ได้สร้างสมดุลให้กับชีวิตเรานะคะ สมดุลในชีวิตในที่นี้นะคะ มีอยู่7ข้อนะคะ นั่นก็คือเรื่องสุขภาพนะคะ ครอบครัว การเงินนะคะ สังคม สติปัญญา การงานหรือว่าวิชาชีพนะคะ ที่สำคัญที่สุดก็คือจิตใจของเรานะคะ เราจะต้องแบ่งเวลาให้เป็นนะคะ แบ่งเวลาให้เพื่อเราจะได้ดูแลสมดุลในชีวิตของเรา ถ้าหากเรานะคะขาดข้อใดข้อหนึ่งนะคะ ในสมดุลของชีวิต มันก็จะทำให้ตัวแปรต่างๆเปลี่ยนไปด้วยนะคะ มันจะทำให้ชีวิตเราแปรปรวนไปตามตัวแปรที่เราสร้างขึ้น หรือว่าตัวแปรที่เราขาดไป ไม่ได้หมายความว่าภายใน 24 ชั่วโมงนี้ เราจะต้องบริหารเวลาเพื่อที่จะสร้างสมดุลให้กับชีวิตทั้ง 7 ข้อนะคะ ไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นนะคะ แต่เรานะคะควรจะวางแผนระยะยาวเพื่อให้เรานะคะสร้างสมดุลให้กับชีวิตของตัวเองให้ได้นะคะ แล้วก็แบ่งเวลาให้เป็นนะคะ เพื่อให้ชีวิตของเรามีความสมดุลมากขึ้น กับดักข้อที่3นะคะ มันคือเรื่องการพักผ่อนหรือว่าการนอนไม่พอนะคะ ใน1วันเราควรจะมีเวลาพักผ่อนหรือว่านอนให้พอนะคะ ประมาณ 7-8 ชั่วโมง แต่จริงๆแล้วนะคะ ในชีวิตความเป็นจริงของเรา บางทีนะคะ เรากลับบ้านมานะคะ เราเครียด เราทำงานหนักนะคะ หอบงานกลับมาทำที่บ้านนะคะ มันเลยทำให้เราพักผ่อนไม่เพียงพอนะคะ หรือว่าเวลานอนก็เครียดกว่าจะนอนหลับได้ เมื่อเราติดกับดักเวลาตรงนี้ มันจะทำให้เรานะคะ พักผ่อนนอนหลับไม่เพียงพอ เนื่องจากว่าเรานะคะ มัวแต่พะวงหรือว่าเครียดกับเรื่องงาน ถ้าเรานะคะติดกับดักเวลาตรงนี้ ให้เรานะคะรีบกำจัดไป เพราะว่ามันจะทำให้สุขภาพจิตของเราเสีย อย่าลืมนะคะ หาเวลาพักผ่อน หาเวลาดูแลสุขภาพของตัวเองด้วย หาเวลาดูแลสุขภาพจิตของตัวเองด้วยนะคะ ชีวิตเราจะได้ดีขึ้นเนาะ ข้อที่4นะคะ มันเป็นเรื่องการที่เรานะคะ ทานข้าวนะคะ ทานไปแล้วก็ทำงานไป ถ้าเรานะคะรู้จักแบ่งเวลาให้เป็นนะคะ ทำงานคือทำงานนะคะ แล้วก็ ทานข้าวก็คือทานข้าว ถ้ามีเวลานะคะ เราก็ให้เดินไปพักเหนื่อยสักหน่อย หยุดพักสักนิดหนึ่งนะคะ แค่ 10 นาที 15 นาที ในการพักทานข้าวของเรา หรือว่าพักผ่อนของเรานะคะ มันก็ทำให้ร่างกายเรารู้สึกเหมือนว่าเราได้ชาร์จแบต หรือว่ารีชาร์จร่างกายของตัวเอง ทำให้เรารู้สึกสดชื่นกระปรี้กระเปร่าขึ้นมาได้นะคะ ดังนั้นทำงานไปทานข้าวไปไม่ดีนะคะ ให้แบ่งเวลาให้เป็นอย่าติดกับดักเวลานะคะ ข้อสุดท้ายของกับดักเวลา มันก็คือเราทำงานบนโต๊ะทำงานที่รกเต็มไปหมดนะคะ หรือว่าสภาพแวดล้อมที่รกนะคะ ในการที่เราทำงานในพื้นที่ที่รกๆหาอะไรไม่เจอนะคะ มันทำให้เราเสียเวลาไปเยอะมากกับการที่เราจะต้องไปนั่งหาเอกสาร หรือว่าหาของที่เราต้องการนะคะ แล้วเวลาที่เราหาของที่เราต้องการไม่เจอเนี่ย เขามีการวิจัยนะคะว่าในวันหนึ่งๆที่เราทำการหาของเนี่ยมันเสียเวลาไปมากแค่ไหนนะคะ รู้ไหมคะว่าเราเสียเวลาไปตั้ง1ชั่วโมงครึ่งเลยนะคะสำหรับการที่เราจะต้องเสียเวลากับการที่เราหาของต่างๆ หรือว่าสิ่งต่างๆ หรือหาเอกสารต่างๆ บนพื้นที่รกๆ หรือว่าบนโต๊ะรกๆนะคะ เนี่ยแหละมันเป็นการติดกับดักเวลาเขาถึงบอกว่านะคะ อย่าทำงานในพื้นที่ที่รก หรือว่าพื้นที่ที่มีของรกเต็มไปหมด วางเต็มไปหมดนะคะ มันทำให้เราเสียเวลาแล้วก็ติดกับดักเวลานี้ได้ อย่าลืมนะคะ เวลาเมื่อเสียไปแล้วนะคะ เราไม่สามารถที่จะไปหาซื้อได้ ให้เรานะคะรักษาเวลาบริหารเวลาให้เป็น การที่เรานะคะรู้จักบริหารเวลาให้เป็น หรือว่าคนที่บริหารเวลาได้ยอดเยี่ยมที่สุดนะคะ มีสิ่งหนึ่งที่เขามีเหมือนกัน นั่นก็คือการมีวินัยในตัวเองนะคะ การบริหารเวลาที่ดีนั้นนะคะ ไม่ใช่เพราะว่าเราจะต้องทำงานหนักขึ้นหรือว่าทำงานมากขึ้นนะคะ แต่มันคือการที่เราทำงานอย่างฉลาดต่างหากนะคะ ยังไงวันนี้นะคะก็ขอพอแค่นี้ก่อนนะคะ ขอให้ทุกคนโชคดีแล้วก็สนุกสนานกับการบริหารเวลาของตัวเองนะคะ วันนี้ขอบคุณและก็สวัสดีค่ะ